สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเพื่อนสนิทตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีเพื่อนสนิทหลายคนแหละ แต่ผมเลือกคนนี้มาเพราะผมสนิทกับมันครับ ผมเคยไปดูหนังกับมันด้วย ดูกันเลย อยู่ๆมันก็พูดว่า เฮ้ย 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 ใส่ผมนะครับ ผมก็ถามว่า มีอะไรหรอ มีอะไรหรอ มันก็ตอบว่าไม่มีอะไร แค่ทักเฉยๆ คือ ไอ คิว เนี่ยเป็นคนที่เล่นบอลเก่งนะครับ เตะบอลเข้าประตูด้วย แล้วมันชอบทำท่าโรนัลโดด้วยอะเนี่ย แล้วผมกับ ไอ คิว อ่ะ เคยทะเลาะกันเว้ย แบบ ไอ คิว ไม่ได้ดั่งใจผมอะ แล้วมันก็ผมก็ไม่ได้ดั่งใจมันเหมือนกัน เราก็งอนกันแล้วเราก็ happy กัน เดี๋ยวผมต่อ อี พี สองนะ เพราะเรา happy กันแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อ ต่อจาก อี พี หนึ่งนะครับ หลังจากที่ ไอ คิว ไม่ได้ทำการงอนผม ก็แบบคุยกันแทบไม่รู้เรื่องเลยอะ แบบ ไอ คิว มันแบบทำนิสัยแบบ แล้วมันก็มาด่าผมอะ เฮ้ย มึงอะไรวะ ไม่ได้ดั่งใจกูเลยอะ คือแบบแม่งบ่นอยู่อย่างนั้นแหละ แบบแบบบ่นแล้วผมก็บ่นกับมันว่า มึงก็เหมือนกัน มึงก็ไม่ได้ดั่งใจกูเลยว่ะ คือแบบตอนนั้นแม่งเถียงกันไปเถียงกันมา แล้วมันก็ทำหน้าตาแบบไม่พอใจผมละ แบบเนี้ย เออทำหน้าบูดอะ แล้วก็มันก็แบบทำหน้าบูดแล้วก็บ่นใส่ผมเว้ย ตอนนั้นคือตอนนั้นแบบต่อยกันได้ต่อยกันเลยอะ แล้วหลังจากนั้นมันก็ขอโทษผมแบบ เอ้ยขอโทษนะเว้ย ผมก็ขอโทษมัน เอ้ยขอโทษเว้ย กูก็ขอโทษมันเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ happy กัน จบ